พี่ฮะพี่ฮะทำไมลบคลิปแล้วลงใหม่ฮะ คลิปเก่าๆหายไปไหนหมดครับพี่ ลบคลิปออกแล้วลงใหม่ทำไม จะเอายอดวิวเหรอ ไอ้หน้าไม่อาย คำถามเหล่านี้มีคำตอบครับ ไปชมกันได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆ แน่นอนล่ะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่าเรื่องผีนะครับ แต่ผมจะมาบอกถึงเหตุผลที่ผมต้องลบคลิปในช่องไปทั้งหมดแล้วก็ลงใหม่นะครับ ตามที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะแยะมากเลยนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยครับ ที่จะลบคลิปที่มียอดวิวสูงๆออก คอมเมนต์เยอะๆ แล้วก็ไลค์เยอะๆออกไปจากช่องเนี่ย มันไม่ง่ายเลย แล้วการที่เอาคลิปพวกนั้นกลับมาอัพใหม่เนี่ย มัน มันเหมือนไปตายเอาดาบหน้าครับ คือไปตายเอาดาบหน้ากับยอดวิวที่ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะถึงครึ่งของวิวคลิปเดิมที่เราลงไปหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ในเช้าของวันหนึ่ง ช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด หลังจากที่ผมได้ตื่นนอนก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู และก็ได้เห็นข้อความนี้เด้งขึ้นมาครับ หืม ใครส่งข้อความอะไรมาวะเนี่ย ในตอนนั้นผมได้รับข้อความจากพี่ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำคลิปแนวเล่าเรื่องการ์ตูนผีเหมือนๆกันนี่แหละ เขาส่งข้อความมาใน Facebook เข้ามาว่า
น้องคะ ช่องของพี่ได้เมลจาก YouTube แล้วนะคะ ช่องพี่ผ่านเปิดสร้างรายได้ได้แล้วค่ะน้อง น้องลองเข้าไปเช็คดูเมลนะคะ เผื่อจะผ่านเหมือนกัน
โอ้โห ในตอนนั้นผมรู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าในช่วงนั้นช่องของผมกำลังไปได้สวยเลย ยอดวิวคนดูต่อวันน่ะไม่ต่ำกว่าแสนคนเลยครับ ถือว่าวิวสูงมากสำหรับผมเลยนะครับ ในตอนนั้น ถ้าผ่านและเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ย ในช่วงนั้นก็รวยเละเลยล่ะครับ เอาตรงๆเลย แต่ว่า พอผมได้เปิดอีเมลเข้ามาดูนะครับในตอนนั้นผมกำลังขับถ่ายอยู่ในห้องน้ำนะครับ แล้วผมก็ต้องตกกระจาย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ช่องของคุณไม่ได้รับอนุมัติให้เปิดสร้างรายได้ ฮะ อะไรวะ ไม่ผ่าน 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 ในตอนนั้นผมรู้สึกตกใจแบบแทบช็อกอะครับ เพราะว่าในตอนนั้นน่ะผมคิดว่ายังไงช่องผมมันก็ต้องผ่านแน่ๆอยู่แล้ว คือในหัวผมในตอนนั้นน่ะ ก็ได้แต่ครุ่นคิดอะครับว่าเราอะทำอะไรผิด ซึ่งแน่นอนอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรผิดนะครับ โอ้ยงงไปหมดแล้ว ในตอนนั้นน้ำตาของผมนะครับถึงกับไหลออกมาเลย ซึ่งมันไหลออกมาเนี่ยยังกับท่อประปาแตกเลยล่ะครับ คือผมร้องไห้หนักมากนะครับ ผมเสียใจมากในตอนนั้น แต่พอลองมาคิดๆดูแล้วนะครับ ยังดีที่ YouTube เนี่ยเขายังให้โอกาสนะครับ ในการที่ให้เราแก้ไขช่องใหม่ ด้วยการลบคลิปที่มีปัญหาออก ซึ่งสำหรับช่องของผมนะครับ YouTube เขาก็ไม่ได้บอกครับว่าคลิปไหนที่มีปัญหา เราก็ต้องไปหาดูเอาเองว่าคลิปไหนมีปัญหา ซึ่งผมไม่รู้ครับ ผมนี่ก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับ
เชด
ผมคิดวิธีแก้ปัญหาของช่องเนี่ย คิดออกมาได้สองข้อนะครับ ก็คือ ลบคลิปในช่องออกให้หมด แล้วลงใหม่ กับอีกข้อก็คือ สร้างช่องสำรองเอาไว้นะครับ เผื่อช่องนี้มันเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ หรือมีปัญหาอะไรแล้วมันบินนะครับ ซึ่งเราก็จะมีสองช่องนี้ครับ ตามในรูปเลย ก็มีทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองของเรานะครับ ในช่วงนั้นผมได้สร้างช่องใหม่ แล้วก็ทยอยลบคลิปจากช่องเก่านะครับ ซึ่งเป็นช่องหลักนี่แหละ ออกไปเรื่อยๆนะครับ วันละคลิปสองคลิป พร้อมกับทำคลิปใหม่มาลงช่องหลักของเราเนี่ยเรื่อยๆด้วยเช่นกัน อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งช่วงนั้นผมโดนคอมเมนต์ด่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็อีกนั่นแหละครับ ก็ได้กำลังใจดีๆจากคอมเมนต์ของแฟนๆในช่องเช่นกันครับ สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้กำลังใจในการทำช่องของผมเนี่ยมีกำลังใจทำต่อมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ย่อท้อ แล้วก็ผมใช้เวลาเป็นเวลาสองเดือนเลยทีเดียวครับ ในการทำช่องมาเรื่อยๆ จากเดือนธันวามาถึงเดือนกุมภานะครับ และแล้ว ผมก็ได้รับอีเมลจาก YouTube นะครับ เป็นอีเมลถึงสองฉบับด้วยกัน ช่องของผมทั้งสองช่องเปิดสร้างรายได้ได้แล้ว โอ้ my god เย้ ในตอนนั้นผมรู้สึกดีใจมากนะครับ น้ำตาแห่งความยินดีและปลื้มปิติเนี่ยถึงกับไหลออกมาเลยทีเดียว โอ้ย มันช่างดีจริงๆ ในการลงคลิปของช่องผมเนี่ย ผมต้องลงสลับกันนะครับ ระหว่างคลิปเก่าๆ แล้วก็คลิปใหม่นะครับ เพื่อให้ช่องมีคลิปลงอย่างต่อเนื่อง ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อกันนะครับ ยังไงก็คลิปเก่าก็อยากให้ดูกันด้วยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมไปอีกเรื่องครับ คือเนื่องจากช่องของผมนั้นลบคลิปทั้งหมดไปนะครับ ทำให้ยอดวิวยอดคอมเมนต์ต่างๆที่ช่องเคยทำมาหายไปด้วย สิ่งนี้มันส่งผลกระทบนะครับ กับการมองเห็นของช่องนะครับ ซึ่งมันลดลงเป็นอย่างมาก แม้ว่าการกดติดตามเนี่ยอาจจะทำให้บางคนมองเห็นเวลามันแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยมัน มันไม่แจ้งเตือนนะครับ มันก็มองไม่เห็นด้วย ก็ไม่รู้ว่าเขาจำกัดแบบไหนยังไงนะครับ ซึ่งก็เดาๆว่าคงเป็นเพราะคลิปที่เราลบออกไปนั่นแหละครับ ก็ปัญหามันก็น่าจะอยู่ตรงนั้น และยอดวิวคนดูก็อาจจะน้อยลงจนน่าใจหายนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ปัจจัยหลักมันมาจากตรงนี้ครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูเป็นปกตินะครับ ไม่อยากให้แบบคิดว่าโอ๊ยคนดูน้อยแล้วไม่อยากดูเลยอะไรเงี้ย <laughs> เอ่อ สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมทั้งสองช่องนี้ด้วยนะครับ ก็คือช่อง Night Tale Horror นะครับ คืนเล่าขาน แล้วก็ช่อง Night Tale นะครับ นิทานมรณะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามและกำลังใจดีๆที่มีให้กันตลอดมานะครับ